สวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย ชีวิตคนเรานั้นมีทางดำเนินชีวิตหลาย หลายอย่างที่จะต้องเดิน ไม่ว่าจะเป็นหนทางแบบไหน เราก็พร้อมที่จะเดินได้ ทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อ จำเป็นจริงๆก็ต้องเดิน ทางที่ มีแต่ขวากหนามจำเป็นจริงๆก็ต้องเดิน ทางที่มีความยากลำบาก จำเป็นจริงๆก็ต้องเดิน ทางที่มีแต่ศัตรู ภูตผีปีศาจ จำเป็นจริงๆก็ต้องไป ชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรที่แน่นอน ไม่มีอะไรที่เป็นเครื่องรับรองว่า เราจะต้องดีทุกอย่างประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต เพราะฉะนั้น ขอให้ลูกหลานทำอะไรให้พอดี มีสติ ให้ดี มีปัญญาให้ดี ดำเนินชีวิตให้ให้ดี แต่ถ้าบางครั้งเราทำเกินพอดีเนี่ย มันจะทำให้เรา มีความทุกข์ได้ ถ้าเรามีความพอดีในทุกเรื่อง บางครั้งความพอดีนั่นแหละ จะช่วย ทำให้เรา ไม่เหนื่อยมากเกินไป บางครั้งเราทำอะไรหลายๆอย่าง ในชีวิต ทำโน่นทำนี่ แต่ ไม่ได้ดีสักอย่าง มีงานหลายอย่างที่ต้องดูแลรับผิดชอบ แต่มันก็ไม่ได้ดีสักอย่าง แต่ถ้าอย่างสองอย่าง เรามีเวลาไปรับผิดชอบ มีเวลาไปดู มีเวลาไปบริหารจัดการ มันก็ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โบราณท่านได้กล่าวคำหนึ่งไว้หน้า หน้าเอามาคิดว่า ถ้าเรามีความพอดีจะได้เป็นเศรษฐีในเรือนยาจก คงจะสอนว่า เรา มีบ้าน พอได้พึ่ง พึ่งพาอาศัยพอได้หลับได้นอน มีหน้าที่การงานมีเงินเดือนพอได้ เลี้ยงดูครอบครัวให้มีความสุข ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมาก เราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จในชีวิต มากกว่าเราหลายร้อยเท่า ร่ำรวยกว่าเราหลายร้อยเท่าเราก็อยากจะเป็นบ้าง แต่พอเราไปทำเราก็ยิ่งจนลงจนลง แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเรา พอทำให้มันพอดีกับความรู้ความสามารถของเราเนี่ย เราก็จะสามารถดูแลครอบครัวได้ มีเงินใช้สอยไม่ขาดมือ ไม่สร้างบ้านใหญ่จนเกินไป ไม่ซื้อบ้านหลังใหญ่จนเกินไปเอาให้พอดีกับ รายรับของเรา มันก็พอดีมีความสุข เงินทองพอหาได้ค่าน้ำค่าไฟ เลี้ยงครอบครัวพอเป็นไปได้ แต่บางคนเนี่ย ทำอะไรเกินพอดีเกินความรู้เกินความสามารถเกินรายรับของตน อยู่บ้านใหญ่เกินไปหลังใหญ่เกินไปไม่พอค่า ผ่อนบ้านไม่พอค่า ดาวรถไม่พอค่าน้ำค่าไฟ แม้จะอยู่บ้านหลังใหญ่เราก็เป็นเศรษฐีในเรือนยาจกได้เหมือนกัน โบราณท่านสอนเอาไว้ว่าถ้ามีแต่ความงกงก ก็จะได้เป็นยาจกในเรือนเศรษฐี ใช่ ท่านพูดถูก ความงกก็คือความตนีทีเหนียว หลวงพ่อรู้จัก ท่านหนึ่งนะ ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวหรอกแต่ว่าโยมพูดให้ฟัง อยู่ข้างๆวัดนี้เป็น ขายที่นาได้ ได้ตั้งสามสี่ร้อยล้านนะเงินสามสี่ร้อยล้านนี่เยอะนะ แกไม่ ไม่ใช้ชีวิตให้มีความสุขกับเงินเหล่านั้นเลยทำบุญแกก็ไม่ทำ แต่นานทีทำบุญตักบาตร จนจะตายไปอะ ลูกแกก็ไม่ให้หลานแกก็ไม่ให้จนแกตายไปเงินก็ก็ยังอยู่ลูกหลานก็ก็ทะเลาะกัน ท่านถึงบอกว่าถ้ามีแต่ความงกความตนีจะได้เป็นยาจกในเรือนเศรษฐีก็ใช่ สมัยก่อนก็มีปัจจุบันก็มี การที่เราอยากจะมีความสุขให้ แบบยั่งยืนนะลูก เราก็ อย่า อย่ากลัวจนเกินไป มันจะทำอะไรไม่สำเร็จ คือเราอย่ากลัว อย่ากลัวว่าทำอย่างนั้นไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้กลัวไป ลงทุนค้าขายกลัวขาดทุนก็ไม่ทำ อยากจะทำงานอย่างนั้นก็ทำไม่ได้ไม่มีความมั่นใจอย่างเงี้ย ถ้าเรากลัวเกินไปเราทำอะไรไม่สำเร็จ แต่ถ้ากล้าจนเกินงามเราก็จะพบกับความเดือดร้อนอีก ก็ให้มันพอดี รู้เขารู้เรารู้เท่ารู้ทัน ต้องดูสถานการณ์พิจารณา อันไหนที่ เรากลัว เราไม่ไม่มีความมั่นใจเนี่ยมันจะทำให้เราไม่สำเร็จ อย่างเช่นเรา จะสร้างบ้าน เรากลัวว่าจะสร้างบ้านไม่เสร็จเพราะหาเงินไม่ทัน เราก็เก็บเงินไว้สักก้อนหนึ่งแม้สร้างไม่เสร็จ ถมที่ไว้ก่อนปีนี้ถมที่เอาไว้ปีหน้าขึ้น ตอกเสาเข็มปีต่อไปก็ทำ โครงสร้างบ้านขึ้นเสาปีต่อไป ทำรั้วอะไรอย่างเงี้ยสิบปีมันก็ไม่นานมันก็เป็นบ้านหลังขึ้นมา ถ้าเราคิดว่ามันไม่พร้อมต้องมีเงินพร้อมก่อนถึงจะสร้าง แล้วเมื่อไหร่เราจะได้บ้านอยู่อ่ะ ทุกอย่างมันต้องค่อยๆไปเหมือนกับการที่เราจะทำความดีเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเราแก่แล้วค่อยเข้าวัดเนี่ยเผลอๆเราอาจจะไม่ถึงแก่ก็ได้อาจจะตายไปในขณะที่ยังไม่แก่ก็ได้ใช่ไหม หลายคนเนี่ยโอ้หลวงพ่อยังไม่ได้เข้าวัดเลยเนี่ย หนูเอาสังฆทานที่ไว้หลังรถจะมาทำบุญถวายสังฆทานกับหลวงพ่อเนี่ยเป็นเดือนยังไม่ได้ถวายยังไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเพราะฉะนั้น บางครั้งบางคราวอ่ะถ้าเราคิดได้ก็รีบทำแล้วลูกแล้วเราจะลืม แล้วอีกอย่างหนึ่ง โบราณท่านสอนเอาไว้ดีนะผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าลูกหลาน ถ้าเราขาดความพอดีเราก็จะเป็นหนี้ตลอดกาล ขาดความพอดีจะเป็นหนี้ตลอดกาล ขอให้กำลังใจลูกหลานว่าอืม เราก็บ้านเราบ้านเราก็ยังอืม ยังหลบแดดหลบฝนได้อยู่สบายไม่ใหญ่โตเป็นคฤหาสน์มันก็อยู่ได้ในบ้านทาวน์เฮาส์บ้านหลังเล็กๆไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินใครอยู่สบาย ถ้าเราอยากจะได้มากกว่านี้เราต้องไป ขายโน่นขายนี่ไปผ่อนบ้านหลังใหญ่ใช้เงินเยอะ อยากจะนั่งรถหรูๆรถหรูอย่างเงี้ยก็เปลืองตังอีกจ่ายแพงอีกอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นหนี้ตลอดไงนาฬิกาอย่างเงี้ย คุณค่าของนาฬิกาก็อยู่ที่บอกเวลาไม่จำเป็นต้องไปซื้อแพง ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเหมือนเศรษฐีหรอกเสื้อผ้าก็ไม่ต้องไปใส่แพงมาก อืมแต่บางคนชิโมมากเลยบอกว่าใส่เสื้อผ้าชุดละเป็นหมื่นเป็นแสนนี้มันมันเกินไปนะ จีวรหลวงพ่อก็ผืนละสามร้อยบาทก็มี ไม่เกินพันนะ เสียดาย เอาเงินไปทำสร้างให้มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมดีกว่า ลูกหลานลองคิดดูนะว่า วันไหนเราอยากสมมติว่าเราอยากจะได้เพชรสักวงอย่างเงี้ยราคาเป็นแสนเนี่ยเริ่มทุกข์ละ อยากจะนาฬิกาสัก เรือนละประมาณหมื่นขึ้นไปก็เริ่มทุกข์แล้วเพราะว่าเราหาเงินก็จะได้มาเนี่ยมันลำบากไง แต่ถ้าพวกเศรษฐีไม่ต้องไปพูดถึงเขาหรอกเอาเรานี่แหละเอาที่เราอยู่ลำบากกันนี่แหละ หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้าเนี่ย เราก็ต้องรู้จักให้มันพอดี ให้มันพอดีนะลูกนะ ทุกอย่างถ้าพอดีมันดีหมดแหละมันไม่อันตรายขับรถพอดีไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปก็ปลอดภัย ใจเย็นๆไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปชีวิตเราก็ปลอดภัย หลายเรื่อง โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยคนส่วนมากจะทำผิดเพราะขาดความยั้งคิด คนที่ทำความผิดเพราะขาดความยั้งคิดก็คือขาดสติส่วนมากจะ มีแต่ความทุกข์ ขาดความยั้งคิดในทุกเรื่องเนี่ย มันชีวิตเรามันก็จะหมดความหมายนะใช้เงินขาดความยั้งคิดเงินมันก็หมด ใช้ความรักขาดความยั้งคิด เมียเราก็มีแล้วแทนที่จะนอนกอดเมียที่บ้านเราก็ไปกอด เมียใครก็ไม่รู้อยู่นอกบ้านไม่นานก็โดนยิงตายอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเป็นต้นนะ ย้ำด้วยครับว่าเป็นต้น หลายเรื่องลูก ดูข่าวเนี่ยมันก็มีเรื่องปล้นเรื่องฆ่าชู้สาวผลประโยชน์เนี่ย เวลาตำรวจเขา เขาสอบสวนเขาก็จะตั้งอยู่สองประเด็นเท่านั้นแหละ ฆ่ากันตายเพราะเรื่องขัดผลประโยชน์เพราะเรื่องชู้สาว ขัดผลประโยชน์ก็ขาดความยั้งคิด ฆ่ากันตายอะไรอย่างเงี้ย ขัด ขัดความยั้งคิดเพราะแย่ง แย่งคู่กันพิศวาสแย่ง ที่อยู่อาศัยกันมันก็เป็นแบบนี้ ฉะนั้น ขอให้ทุกท่านนะ มีกำลังใจ มีกำลังใจ ในทุกเรื่อง อย่าไปท้ออย่าไปสิ้นหวัง ดำเนินชีวิตทุกวันให้มันมีความสุข บางคนอาจจะบอกว่ามันไม่มีความสุขหรอกหลวงพ่อบ้านก็ต้องเช่าเขาอยู่เงินก็ต้องหาเช้ากินค่ำงงงเงินเงินจะมีความสุขได้อย่างไร หลวงพ่อเห็น โยมกลุ่มหนึ่งนะ เขาทำงานเนี่ยคนงานก่อสร้างวัดหลวงพ่อนี่แหละ บ้านก็ยังไม่มีอยู่เลย ยังเช่าเขาอยู่ยังขอวัดข้าววัดกินเนี่ยทำไมเขามีความสุขจังเลยร้องเพลงทำความคือมันอนาคตเป็นอะไรก็ช่างมันเนี่ย แต่เขาทำไมมีความสุขจังเลย ยิ้มแย้มแจ่มใสร้องเพลงอารมณ์ดีตลอดเออ พวกเองนี่มีความสุขจังเลยนะไม่เครียดดี เครียดไปทำไมหลวงพ่อเครียดก็เท่านั้นแหละทำงานให้มีความสุขดีกว่าเขาว่าอย่างนี้ มั่นใจตายไปหลวงพ่อก็เผาให้ไม่มีเงิน ก็ทำงาน แลกแรงงานเพื่อได้เงินมาพอได้ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านค่านี่โน่นนั่น ก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนอะไรหลวงพ่อ เออดีจังเว้ย ก็นั่นแหละ คนที่คิดได้เขาจะมีความสุขส่วนมากคนคิดไม่ได้ก็จะมีแต่ความทุกข์ ขอให้กำลังใจลูกหลานทุกคนนะ ให้เอาความรักความเข้าใจในครอบครัวเป็นกำลังใจให้ต่อสู้ กำลังใจหาได้ง่ายมากเลยหาได้จากพ่อกำลังใจหาได้จากแม่ถ้าพ่อแม่ไม่สามารถให้กำลังใจเราได้แล้วก็ไปเอากำลังใจจากญาติผู้หลักผู้ใหญ่มีเยอะแยะไปไหว้พระเราก็ได้กำลังใจขึ้นมาแล้วไปทำบุญตักบาตรก็ได้กำลังใจขึ้นมาแล้วไปช่วยเหลือสังคมปล่อยวางอารมณ์แผ่เมตตา เมตตาตนเมตตาเมตตาท่านเราก็ได้กำลังใจแล้วล่ะกำลังใจนั้นเป็นบ่อเกิดแห่ง แห่งพลังชีวิตอย่างหนึ่งด้วยนะขอให้ทุกท่าน มีความสุขมีกำลังกายกำลังใจที่สมบูรณ์แข็งแรงมั่นคงตลอดไป เจริญพร